ครับ ตอนนี้เครื่องมือปกติธรรมดาทั่วไปกับ extension บางตัวที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็ พอสมควรอยู่นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเครื่องมือตัวอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่นพวกสี นะครับ อย่างเช่นพวกสี การนับชิ้นงานอะไรแบบนี้นะครับ การนำ ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ texture อย่างอื่นเข้ามานะครับ โดยยังไม่ไปเกริ่นถึง V-Ray นะครับ ยังไม่ถึงช่วงนั้นนะครับ เอาแค่ เนี่ยอะไรแบบนี้ง่ายๆก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่ง ผมสร้างเสาขึ้นมาใหม่ก่อน สร้าง layer เฉยๆนะครับ เสาชั้น 1 เสาชั้น 2ในส่วนของสีนะครับคำสั่งก็ ง่ายๆครับกดตัว B นะครับ มันจะมีคำสั่ง bucket ขึ้นมา ก็จะเป็นตัวนี้ สิ่งที่มีมาให้ใน SketchUp นะครับ ก็จะเป็น รูปแบบง่ายๆ texture ที่จะบอกว่าความละเอียดต่ำ ไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่า พวกนี้นะครับ ถ้าเรา สังเกตดูนะครับ ถ้าสังเกตดูจริงๆนะครับ สังเกตดูจริงๆนะครับ ต้องสังเกตครับงานนี้ 2,2 นะครับ ต้องสังเกตดูนะครับ อย่างเช่นผมเท material นะครับ หรือ mat นะครับ ผมใช้คำว่า mat แล้วกันนะครับ คำสั้นๆ เวลาเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ความละเอียดของมันไม่ได้ สูงขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้สูงขนาดนั้น ทีนี้ถ้าเราต้องการ texture ตัวใหม่เข้ามาแล้ว ให้มันละเอียดนะอย่างนี้มันอยู่ที่ประมาณ 480p หรือ 360p อะไรประมาณนี้มันไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เราต้องการเอา texture ตัวอื่นเข้ามาทำยังไงนะครับ แล้วเราสามารถใช้พวกนี้ยังไงต่อได้บ้าง อย่างเช่นผมเทในส่วนของ Concrete Agreement Smooth Smoke นะครับ ก็คือ คอนกรีตที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ผมก็ต้องมากดที่รูปตัวนี้นะครับ มันก็จะมี 2 ส่วนขึ้นมา เห็นไหมครับ มันจะมี 2 ส่วนขึ้นมา อันไหนที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมสามารถกด Search หา Area ได้ หรือถ้าเราไม่ต้องการสีนี้เราสามารถ delete ออกไป นะครับ การ repeat ก็จะ repeat ในลักษณะเป็นการฟ้อง default ขึ้นมานะครับคือคืนค่าตั้งต้นเข้าไปนะครับ นะครับคือการคืนค่าตั้งต้นเข้าไป นะครับ ทีนี้ในส่วนนี้นะครับ ผมสามารถคลิกตรงนี้และ เปิด area เพื่อ search หา พื้นที่ของมันทั้งหมดได้ นะครับ ก็มันก็จะฟ้องขึ้นมาว่า 4 ตารางเมตรนะครับ หรือภาษาเรา4 เมตรกาเล่นะครับ ก็ มี แฟนเพจทางลาวติดตามด้วยนะครับ อาจจะต้องใช้ภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ แต่ภาษาลาวผมก็พอได้อยู่นะครับ อ่านออกเขียนไม่ได้นะครับ เขียนยาก ฟังรู้เรื่องนะครับ เอาละทีนี้ จากการคลิกขวาตรงนี้นะครับ เราสามารถ edit texture image นะครับ หรือ export texture image ได้ในกรณีที่เอาเข้ามาแบบนี้ สมมติถ้าผมไปกด edit นะครับ มันก็จะมีโปรแกรมเปิดขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่ง ถ้าเป็น Windows ธรรมดาWindows นะครับ ถ้าใช้มือใช้ Photo เปิดนะครับนามสกุลจะเป็น JPG นะครับ แบบนี้นะครับ หรือถ้า export ออกไปนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นตัวนี้เพื่อเอาไปตกแต่งประดับอันนู้นนี่นั่นต่อนะครับ อย่างเช่นเอาไปทำbump file normal file อันนี้จะเป็นเรื่องของ mapping ของตัว texture นะครับ เพื่อเอาไปตกแต่งต่อในพวกโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับงาน render reality อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอาเข้ามาล่ะนะครับเดี๋ยวผมขอใช้ สิ่งที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ Quixel Bridge นะครับ อันนี้เคยแนะนำไปตั้งแต่ตอนต้นปีนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะโหลดไว้อยู่ บางท่านก็ไม่ได้โหลดนะครับ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ก็ แนะนำไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใคร อยากกลับไปโหลดอีกนะครับ ก็จะได้ใช้แค่ 30 วัน trial นะครับ แต่ตอนนี้ผมไปโหลดตอนช่วงปีใหม่ที่เขาเปิดแจกเป็นpermanent license นะครับ ใช้ได้ตลอดชีพนะครับ มันก็เลย ได้รับอานิสงส์ไป นะ ในส่วนนี้ Quixel Bridge นะครับ ก็จะเป็น โปรแกรมนะของค่าย Quixel นะครับ ที่ทำงานร่วมกับUnreal Engine นะครับ คือเขาจะใช้วิธีการสแกน matte เข้ามานะครับ matte ค่อนข้างจะละเอียด อย่างเช่นตะกี้นี้ผมต้องการงานคอนกรีตนะครับ ผมก็พิมพ์ไปคอนกรีตนะครับ ในนี้จะใช้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ สารบัญของเขาจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นผมอยากได้ surface มันก็จะมีแบบนี้นะครับ Asphalt นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ เราจะมาใช้Metal ไม่ได้ใช้คอนกรีตตัวนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ใช้ลักษณะที่เป็น slip form นะครับ slip form นะ อย่างเช่นเราต้องการผิว surface floor อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะมีเป็น rough นะครับคอนกรีตนะครับ แบบหยาบนะครับ มีให้เราเลือกใช้นะครับ โอเค ผมต้องการ smooth concrete ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ มีหลายสีนะครับ ดูก่อน smooth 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 นะครับ เจอไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ tennis court นะครับ tennis court concrete floor เอาตัวนี้แล้วกัน กดดาวน์โหลดนะครับ ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ ความละเอียดของภาพนะครับมีตั้งแต่ 2K จนไปถึง 8K นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ 2K นะครับไม่ได้ใช้เยอะไปมากกว่านั้นนะครับเพราะว่ายิ่งความละเอียดของรูปภาพสูงเท่าไหร่ ปัญหาต่อมาของมันก็คือมันอ่านไม่ทันนะครับเพราะว่า ด้วยฮาร์ดแวร์ผมด้วย ศักยภาพของเครื่องของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ PC นะครับมันไม่ได้เอื้อต่อ อะไรที่จะเป็นขนาด 8K ขนาดนั้นนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะกด go to file ไป ตัวนี้ก็จะขึ้นมานะครับก็จะเป็น 2K Albedo นะครับผมก็จะเอาตัว Albedo มาใช้นะครับ ผมก็กดบวกเข้าไปนะครับแล้วก็ตามด้วย คอนกรีตนะครับ smooth นะครับ ปึ๊บนะครับ ผมก็จะคัดลอก URL คัดลอกลิงก์ของมันที่อยู่นะครับปั๊บปั๊บ ปั๊บ Open นะครับขนาดของมันนะครับเขาสแกนมาที่2เมตรโอเค เรียบร้อยกด B ปั๊บเทนี่แหละครับมันก็จะได้แบบนี้ขึ้นมาจะเห็นว่าความละเอียดของ สิ่งที่ผมเทไปกับสิ่งที่ มีอยู่นะครับ ในโปรแกรมนะครับ ความละเอียดไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้แค่30เซนถ้าสมมติผมแตกที่2เมตรเห็นไหมครับ มันไม่ได้ละเอียดนะครับอันนี้ ค่อนข้างจะละเอียดนะแค่ 2K ก็พอไม่ได้เอาเยอะนะครับ นี่ก็คือในส่วนของการเอาแท็กเอา material เข้ามานะครับเอา mat เข้ามาใช้นะครับไอ้พวกนี้พวกเอาไปใช้ต่อใน V-Ray ได้นะครับ หรือเอาไปใช้ต่อในโปรแกรมต่างๆ Lumion ก็ได้นะครับ Twinmotion ก็ได้ นะครับอยู่ที่ว่าแต่ละท่านถนัดโปรแกรมไหนนะครับ คือมันไม่มี จะบอกยังไงล่ะ มันโปรแกรมไหนก็ได้แหละครับถนัดตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นใช้ให้คล่องใช้ให้เป็นใช้ให้คุ้มนะครับ ให้มันคืนทุนตัวเองนะครับเพราะทุกท่านก็ต้องเสียเวลานะครับแค่มานั่งดูผม2คลิปก็วันละชั่วโมงนะครับก็เสียเวลาเหมือนกันนะครับแต่ได้ความรู้เยอะแน่นอน นี่คือในส่วนของ material ทีนี้เวลาเราเทนะครับเราจะเท mat เข้าไปหรือ ทำให้ชิ้นงานเนี่ยนะครับมีสี อย่างเช่นผมอยากเพิ่มตัวหลังคาเข้าไปนะครับผมก็จะมา edit นะครับผมก็จะกดบวกตรงนี้นะครับ เป็น สมมติจะใช้เป็น อะไรดีล่ะ เดี๋ยวผมขอดู mat ผมก่อนนะครับ ในเครื่องจะมี material อยู่ 1,000 กว่านะครับ Surface นะครับ Roofing นะมีอยู่แค่นี้นะครับไม่ได้โหลดเพิ่ม นะครับจะใช้เป็น Roof Tile นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ เดี๋ยวลองดูตัวใหม่ๆก่อนว่า เขาเข้ามาให้เยอะหรือยังเยอะอยู่นะครับ material ที่เราไปลงต่อจากนี้นะครับ มันจะไม่มีการโชว์แบบในลักษณะที่เป็นตะปุบตะป่ำหรือ มีมิติให้เราเห็นนะครับ มันต้องผ่านโปรแกรม ในลักษณะที่เป็นrender นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะกดโหลดไปไอ้พวกนี้เป็น 3D นะครับ เป็น 3D ต้องไปแปลงอีกทีหนึ่งนะครับ มันเป็นไฟล์ 3ds Max นะครับ Fish Scale Roof Chicken นะครับ Chicken Roof นะครับ Roof Chicken หาดูก่อนนะครับ ได้ใช้เหลือเฟือเลย reload นะครับ อีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัวร์ go to file นะครับปึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมี 2 ไฟล์ผมปิดไฟล์นี้ไปก่อนCtrl C มานะครับปึ๊บนะครับ Enter ปึ๊บ นะครับ ก็เป็น roof ไป roofing หนึ่งนะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้ผมต้องการเทเม็ดเข้าไป ผมก็ไปเลือกที่ตัว หลังคากดตัว B นะครับ ก็เทไป เห็นไหมครับ เราก็จะได้ แบบที่เล็กขึ้นมาอาจจะใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับ ผมก็ปรับ สเกลนะครับเนี่ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ จะเห็นว่า มันไม่มีการนูนการอะไรนะครับ มันต้องใช้โปรแกรม Render นะครับ เข้ามาช่วย แผ่นอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับอาจจะปรับเป็น1 เมตรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถทำอะไรได้ต่ออีกเยอะเลยนะครับ ในกรณีนี้ เราอยากสั่งของนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Extension มาช่วย คุณก็แค่มาคลิกขวาตรงนี้ กด Area เราก็ได้ละปริมาณ ของที่เราต้องการในการถอดปริมาณแบบนะครับ เราก็ได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังว่าต้อง พิจารณาวิเคราะห์ดีๆนะครับ ใน 151 นะครับ 51 เนี่ย นะครับ จะ ต้องสั่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ material นะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมพาลุยถึง V-Ray หน่อยนะครับ พาเบื้องต้น V-Ray เฉยๆนะครับ ไม่ได้ไปเยอะนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ อย่างถ้าเราดูตามนี้เนาะ มันก็จะมีลายในส่วนของงานไม้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมก็จะใส่ลายไม้เข้าไป นะครับ โดยการแบ่งนะครับ สมมติลายไม้มันจะสูงขึ้นมาอยู่ที่สัก 1 เมตรแบบนี้นะครับ ปึ๊บผมก็ลากไป นะครับ สังเกตด้วยสายตานะครับ อันนี้ไม่ใช่ 1 เมตรหรอก น่าจะ 60 เซนนะครับ อันนี้มัน 1 เมตร 50 เซนพอดีนะครับ แผ่นหนึ่งอยู่ที่ 10 เซน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 90 เซนพอดีนะครับ จุด9แบบนี้นะครับ ผมก็จะลากไป แบบนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยปั๊บต้องลบก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเฟซซ้อนกัน แค่นี้นะครับ น่าจะแค่นี้ เพราะว่ามันจะมีระแนงไม้ด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหามาใส่ เนาะอีกด้านหนึ่งมันเต็มนะครับไม่เป็นไรนะครับด้านนี้มันเต็มผมก็จะลบด้านนี้ไป นะครับเราก็จะแบ่งไป ทีนี้ผมก็จะไปหา ตัวระแนงนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับถ้าใครอยากเข้าไปโหลดนะครับก็ไปโหลดได้แต่ผมแนะนำไปก่อนว่า มัน ไม่ฟรีละนะครับของ Quixel นะครับ แต่ถ้าในระยะเวลาที่ใช้งานอยู่นะครับโหลดได้ก็ควรโหลดนะครับ ตัวนี้นะครับ Quixel Bit นะครับ search ตามนี้นะครับมันจะเป็นตัวนี้ นะครับดาวน์โหลด for free ดาวน์โหลดนะฟรีนะครับแต่ ในส่วนของ Sign in นะครับอยู่ได้แค่30 วันเท่านั้นนะครับ ลองดูนะครับมีหลายคนลองเอาไปใช้ดูอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะครับมันสามารถผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม นะครับ ผมก็จะหา plank นะครับมาที่ Surface นะครับมาที่ Wood นะครับ เอาเป็น ลายนอนนะครับก็จะเป็น plank นะครับเป็นแผ่นไม้ จากที่เราเห็นนะครับสีมันอ่อนๆสีมันอ่อนๆแผ่นมันใหญ่ๆนะครับ เอาลายไม้สวยๆลายไม้สวยๆเราใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเป็น wood floor เข้าไปแทนนะครับเป็นแพงแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมโหลดไว้นะครับ 2K พอดีกำลังดีนะครับ มากดบวกนะครับเหมือนเดิมนะครับ wood plank นะครับแล้วก็ คัดลอกปึ๊บปึ๊บ ใส่ไป2 เมตรก่อนกดโอเคนะครับ คลิกเข้ามาคลิกเข้ามาจุดแตะเฟซได้แล้วก็ทาสีลงไป มันอาจจะยังไม่มีลายนะครับ เนี่ย มีอยู่แต่ ในเรื่องของการขอบ การเข้าชนของมันนะครับ ยังไม่โชว์ให้เห็น นะครับ ส่วนสีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มเนาะ ไม่ยากไม่ยากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสี ส่วนตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเท่าไหร่เราก็รู้แล้ว 22.18 ตารางเมตรนะครับ ก็เอาไปคิดราคาต่อได้นะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าเรามาดูที่คำสั่งไฟล์มา generate report นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ edit edit ปึ๊บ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  material นี่ไงนะครับ entire นะครับ ทั้งหมด run report material ไม่มีนะครับ material ไม่มี เอาละนะครับ material ไม่มีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอ่ะไม่มีนะครับ มันต้องได้เซตกันใหม่นะครับ โอเคไม่เป็นไร แต่ก็เราสามารถ report จากตรงนี้ได้นะ และทีนี้นอกจากในตัวของชุด Material ตัวนี้นะครับ เราก็ยังจะมี Component นะครับ ถ้าเรากดที่รูปบ้านนะครับเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เราสร้างไปแล้วนะครับ อยู่ในนี่แหละ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าหลงลบตัวนี้ไป เอาเฮ้ยทำยังไง ถ้าสมมุติไม่ใช้ undo นะครับ ต้องไม่ใช้ Ctrl Z นะครับทำยังไง ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เอาชั้น 2 มาใส่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็แค่ revert นะครับ flip นะครับ เนี่ยนะครับเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือตรงนี้เป็นเหมือนสารบัญในสิ่งที่เราสร้างออกไปนะครับ มันจะจำไว้หมดเลยว่าคุณทำ component ตัวไหนไว้บ้างนะครับแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากถ้าอย่าไปลบมันทิ้งนะครับ สามารถเก็บเป็น template ของตัวเองได้ และ template ชุดนี้คุณจะได้ใช้ไปตลอดชีพนะครับโอเคนะครับไอ้พวกนี้ ถ้าเอาตามจริงตามหลักการจริงๆเนี่ยผมต้องให้ face นะครับ มันพลิกด้านมาแบบนี้นะครับ ต้องให้ face สีขาวออกอยู่ข้างนอกเสมอ อย่าให้ face สีเทานะครับ หันออกนอกนะครับ ต้อง reverse face นะครับ มันก็มี extension ช่วยนะครับ แต่ว่ามันช่วยในกรณีที่ว่าถ้ามันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาลง material นะครับ โอเค ก็ พอประมาณนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อในตอนที่ 7 แล้วกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าฝึกเบื้องต้นนะครับ ก็ ผ่านไป 6 ตอน ก็สามารถหาปริมาณ หา ในส่วนของสีพื้นผิวนะครับ โดยใช้ตัว SketchUp เองได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กลับ อยากขยับตัวเองขึ้นมาใช้แบบที่มีค่าใช้จ่ายอย่างพวกโปรไฟล์หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็คิดพิจารณาดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆรีวิวไปทีละตัวทีละตัวนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ก็ค่อยไปดูกันในตอนต่อไปนะครับ ในตอนที่ 7 นะครับ เดี๋ยวเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะเป็น เดี๋ยวเก็บรายละเอียดงานเสาต่อ แล้วก็ใส่รายละเอียดพวกนี้นะครับ เราจะสร้างชิ้นงานยังไงนะครับ โอเคครับผม